สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี ทรงเป็นขัตติยนารีแห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงดำเนินรอยตามเบื้องพระยุคลบาทเพื่อสานต่อพระราชภารกิจของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตร และทรงแบ่งเบาพระราชภาระของสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล ทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตและประโยชน์สุขของประเทศชาติและประชาชน อาทิ ทรงก่อตั้งสถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ และราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ รวมถึงเป็นองค์ประธานมูลนิธิจุฬาภรณ์ จึงทรงได้รับการประกาศพระเกียรติคุณ และรางวัลจากนานาชาติจำนวนมาก ในการเสด็จเยือนต่างประเทศของพระองค์ทุกครั้ง เป็นไปเพื่อพัฒนาความรู้ และเพิ่มศักยภาพในการป้องกันและแก้ไขปัญหาสุขภาพที่เกิดขึ้นกับประชาชน อาทิ การเสด็จเยือนสาธารณรัฐอินเดีย เพื่อประชุมประจำปีกับสำนักงานองค์การอนามัยโลก และจัดทำแผนดำเนินงานในฐานะที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์เป็นศูนย์ความร่วมมือขององค์การอนามัยโลก การเสด็จเยือนสหรัฐอเมริกาเพื่อเจรจาการวิจัยวิชาการ การพัฒนาบุคลากรทางการแพทย์ และการสาธารณสุขของราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ และเสด็จเยือนสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาล ตามคำกราบทูลเชิญขององค์การอนามัยโลก เพื่อวางแผนเตรียมความพร้อมรับมือกับสถานการณ์โรคระบาดร้ายแรง ทั้งในระดับประเทศและระดับภูมิภาค ทรงเป็นพุทธศาสนิกชนที่ทรงศรัทธาในพระพุทธศาสนาเป็นที่ยิ่ง ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้สร้างพระพุทธสิรินาถเภสัชยคุรุจุฬาภรณ์ ตามคติมหายานเชื่อว่า เป็นพระพุทธเจ้าแห่งการรักษาโรค ตรัสรู้มาเพื่อโปรดสัตว์โลกให้พ้นจากโรคภัยไข้เจ็บและความทุกข์ทรมาน เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของประชาชน ทรงเป็นประธานโครงการก่อสร้างพิพิธภัณฑ์ธรรมเจดีย์ พระธรรมวิสุทธิมงคล ณ วัดป่าบ้านตาดจังหวัดอุดรธานี เพื่อเป็นธรรมบูชา และเป็นอนุสรณ์สถานที่บรรจุอัฐิธาตุของหลวงตาพระมหาบัวญาณสัมปันโน พระอัจฉริยภาพด้านดนตรีและศิลปะเป็นที่ประจักษ์ ทรงขับร้อง ทรงพระนิพนธ์เพลง และทรงใช้ดนตรีและนาฏศิลป์กระชับความสัมพันธ์ทางการทูตกับสาธารณรัฐประชาชนจีน ทรงมีความสุขกับการเรียนรู้และสร้างสรรค์งานศิลปะแขนงต่างๆ ด้วยทรงเป็นนักวิทยาศาสตร์และศิลปิน จึงทรงผสมผสานพระปรีชาสามารถด้านวิทยาศาสตร์สาขาต่างๆ และศิลปะเข้าด้วยกัน มาออกแบบเป็นเครื่องประดับในโครงการถักร้อยสร้อยรัก โดยพระราชทานรายได้จากการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ดังกล่าว สมทบทุนมูลนิธิจุฬาภรณ์เพื่อเยียวยาความทุกข์ยากของผู้ป่วยยากไร้ ทรงวาดภาพฝีพระหัตถ์อันมีเอกลักษณ์เฉพาะพระองค์ พระอัจฉริยภาพด้านศิลปะเป็นที่ปรากฏในนิทรรศการศิลปกรรม หลากหลายหลายชีวิต ในสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี เป็นส่วนหนึ่งของวิทยานิพนธ์หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิต สาขาวิชาทัศนศิลป์ คณะจิตรกรรม ประติมากรรม และภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร งานศิลปะทำให้ข้าพเจ้ามีความสุข ข้าพเจ้าจึงอยากแบ่งปันความสุขให้กับพี่น้องประชาชนชาวไทย ด้วยพระอัจฉริยภาพและพระกรุณาธิคุณที่ทรงพัฒนาคุณภาพชีวิต และสร้างความสุขให้แก่อาณาประชาราษฎร์ จึงทรงเป็นเจ้าฟ้าศิลปิน ผู้ทรงชุบชูชีวินปวงชนโดยแท้ เนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุ 61 พรรษา 4 กรกฎาคม 2561 รัฐบาลและปวงชนชาวไทย ขอถวายพระพรชัยมงคล ขอจงทรงพระเจริญ มีพระพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง เป็นพระมิ่งขวัญชาวไทยตลอดกาลนาน